แม่แฉมีคนประกาศกูรวยกูจะทำอะไรก็ได้ก่อนสั่งยำลูกชายผบมทบสามสิบแปดพ่อแม่เฝ้าใกล้ชิดหนุ่มนักศึกษาปีสี่ลูกชายผบมทบสามสิบแปดที่ถูกยำหน้าตาเละในผับดังเมืองเชียงใหม่ต่อหน้าต่อตากลุ่มดาราไม่มีใครห้ามแม่ติดใจทำไมไม่ดำเนินคดีกับคนที่สั่งทำร้ายลูกเผยคู่กรณีใหญ่โตมากอวดศักดาประกาศลั่นกูรวยกูจะทำอะไรก็ได้จากกรณีกาดคุมผับร้านมารินสกายตรงข้ามด้านหน้ามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ถนนห้วยแก้วตำบลช้างเผือกอำเภอเมืองเชียงใหม่สี่คนรุมทำร้ายนายอิสรานุวัฒน์วัคคาวิสันอายุยี่สิบสามปีนักศึกษาชั้นปีที่สี่มหาวิทยาลัยเอกชนแห่งหนึ่ง และเป็นลูกชายของพลตรีวิทยาวัคคาวิสันผบมทบสามสิบแปดต่อหน้ากลุ่มดาราช่องสามชายหญิงหลายคนที่มากินเลี้ยงในร้านแต่กลับไม่มีใครห้ามปรามปล่อยให้คนถูกทำร้ายต่อหน้าต่อตาความคืบหน้าเรื่องนี้ช่วงก่อนเที่ยงวันที่ยี่สิบเจ็ดพฤศจิกายนที่โรงพยาบาลลานนาพลตรีวิทยาวัคคาวิสันผบมทบสามสิบแปดและนางปุณวัจนาวัคคาวิสันอายุสี่สิบเก้าปีแม่ของนายอิสรานุวัฒน์ได้เฝ้าดูอาการลูกชายอย่างใกล้ชิดโดยมีพนักงานสอบสวนสภ.ช้างเผือกอำเภอเมืองเชียงใหม่สองนายไปขอสอบปากคำคนเจ็บแต่ทางผู้ปกครองไม่อนุญาตเนื่องจากลูกชายยังไม่พร้อมและมีอาการบาดเจ็บจากแผลที่ถูกทำร้ายจนตำรวจต้องเดินทางกลับนางปุญญวัจนาวัคคาวิสันกล่าวว่าแม้ตอนนี้มีคนที่อ้างว่าคนที่ทำร้ายลูกชายตนเข้ามอบตัวกับตำรวจแล้วหนึ่งคนก็ตามแต่คนที่สั่งการให้กาดทำร้ายลูกชายคือผู้ชายคนหนึ่งที่ประกาศตัวว่าเป็นแฟนดาราสาวช่องหนึ่งและประกาศศักดาว่ากูรวยกูจะทำอะไรก็ได้ในที่ของกูขณะนี้ชายคนนี้ยังไม่ถูกจับมาดำเนินคดีซึ่งลูกชายจำได้ว่านายคนนี้เป็นคนสั่งให้กาดทำร้ายและยังประกาศศักดาว่าเป็นเจ้าของผับอีกด้วยจึงขอให้ตำรวจติดตามผู้กระทำความผิดที่เหลือมาดำเนินคดีให้ด้วยด้านพลตรีวิทยาวัคคาวิสันผบมทบสามสิบแปดกล่าวว่าคดีที่เกิดขึ้นกับลูกชายขอให้ดำเนินการให้เป็นไปตามข้อกฎหมายผู้ที่กระทำความผิดที่ทำร้ายร่างกายกันก็มีตัวบทกฎหมายที่บังคับใช้กับทุกคนอยู่แล้วซึ่งฝ่ายกฎหมายต้องดูแลให้มีความเท่าเทียมกันคดีนี้ก็เช่นกัน ต้องดำเนินการไปให้ถึงที่สุดต่อมาได้มีนางสาวพานุมาตรอุดมขันติกุลเลขานุการเจ้าของโครงการตลาดมารินพลาซ่าหน้ามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ได้นำกระเช้ามาเยี่ยมมอบให้กำลังใจกับคนเจ็บโดยยืนยันว่าทางเจ้าของโครงการคือนายธานินทร์ อ่ำบำรุงได้ทราบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วแต่ขณะนี้อยู่ฮ่องกงตนจึงเป็นตัวแทนนำกระเช้ามาเยี่ยมครอบครัวคนเจ็บและเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นส่วนร้านมารินสกายที่เกิดเหตุได้มาทำสัญญาเช่าพื้นที่กับโครงการปีต่อปีโดยเจ้าของทำสัญญาเช่าเป็นร้านอาหารเมื่อมีเรื่องทำนองนี้เกิดขึ้นจึงได้ยกเลิกสัญญาเช่าไปแล้วเมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนที่ผ่านมาและปล่อยให้เป็นหน้าที่ของตำรวจขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ช้างเผือกอำเภอเมืองเชียงใหม่ได้เชิญพยานที่อยู่ในที่เกิดเหตุสามรายมาสอบปากคำที่ห้องทำงานบนโรงพักโดยปิดประตูไม่ให้ผู้สื่อข่าวเข้าไปถ่ายภาพหรือสังเกตการแต่อย่างใดทั้งสิ้น